ขออะไรละวันนี้
แม่
ขอมาแก้บน
โอ้
แก้บนแก้บนครับ
จ้ะ ขอให้งาน
สอง
ค้าขาย
สองตนเหรอ
อันหนึ่งของของลูกครับ
ของหมอน้ำ
อ๋อ ทำอะไรละมึง
เอ่อมาถวายปู่เอ่ยเปิดตาที่สามนี่แหละครับ
อ๋อ <laughs> อยากรู้ อยากเห็น
ครับ
เอออยากรู้ไปหมดนะมึง เออ เออ อยากรู้อยากเห็น กลัวไหมล่ะมึง
อืม
บอกตรงๆลูกหลา
ก็ นิดหนึ่งครับ แต่ก่อนกลัวมากอยู่ปู่ตอนนี้ก็
เออ
พอปลงได้เยอะอยู่ครับ
กลัวแต่เสือกอยากรู้นะมึงนี่
จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับ
เออดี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  อืม ตาที่สาม จะบังเกิดได้ ต้องเกิดขึ้นจากการทำดี คิดดี พูดดี ทำแต่สิ่งดีๆต้องอยู่ในศีลในธรรม ห้ามผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ ตั้งนะโมสามจบลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โทตามปู ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อเองเลยลูก
นายวิวัชพลเกณฑ์ศรี
บัดนี้
บัดนี้
ได้ขอองค์เทพเทวดา
ได้ขอองค์เทพเทวดา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เพื่อลูก
เพื่อลูก
จะได้นำพา
จะได้นำพา
บุญแห่งนี้
บุญแห่งนี้
ไปช่วยเหลือผู้คน
ไปช่วยเหลือผู้คน
ตลอดภพ ตลอด ตลอดไป
ตลอดภพตลอดชาติตลอดไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และทวยเทพแห่งนี้
และทวยเทพแห่งนี้
ว่าข้าพเจ้า
ว่าข้าพเจ้า
จะไม่นำตาที่สาม
จะไม่นำตาที่สาม
ไปเบียดเบียนผู้คน
ไปเบียดเบียนผู้คน
ไม่ไปอวดอ้างตัวเอง
ไม่ไปอวดอ้างตัวเอง
ไม่ไปยกยอตัวเอง
ไม่ไปยกยอตัวเอง
ไม่ทำสิ่งเลวร้าย
ไม่ทำสิ่งเลวร้าย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่อวดอุตริ
จะไม่อวดอุตริ
และถ้าข้าพเจ้าได้เห็น
และข้าพเจ้าได้เห็น
ก็จะเอาไปปลง
ก็จะเอาไปปรุง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งอยู่ในศีลในธรรม
จะตั้งอยู่ในศีลในธรรม
ตั้งอยู่ในคุณงามความดี
ตั้งอยู่ในคุณงามความดี
ตั้งอยู่ใน คำสั่งสอน
ตั้งอยู่ในคำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะรักษาศีล
จะรักษาศีล
อยู่ในครรลองของธรรม
อยู่ในครรลองคองธรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ ต่อไปนี้ถ้าได้รู้ได้เห็น ไปที่ไหน ก็ขอให้มันคือการปลงอนิจจัง วัฏสังขารา ให้รู้ไว้ลูกเอ้ย สังขารที่ลูกมีเป็นสิ่งที่ไม่ จีรังและยั่งยืนหรอกลูก เอามือมา พนมมือขึ้นดู มือนี่จะเป็นมือที่รับทรัพย์ ดังสายน้ำไหลลงมา เออ อย่าให้มันเย็นเหมือนชื่อมึงก็แล้วกัน เออ ให้ไปแล้ว รักษามันดีๆ อย่าไปผิด คำลั่นวาจาเอาไว้ มันจะเสีย ให้ได้ก็เอาคืนได้ ฉันใดฉันนั่นละมึงเอ้ย เออ เจริญเจริญ